วิชาชีพชำนาญการปฏิบัติการราชการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดโง้งคุณหทัยรัตน์ชาติมนตรีค่ะขึ้นบนเวทีเพื่อมอบเงินบริจาคขอกราบเรียนเชิญนะคะสำหรับยอดเงินบริจาคในรอบนี้นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมค้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมบริจาคในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ก็เป็นในการส่งเสริมนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบพระคุณนะคะตัวแทนโรงพยาบาลค่ะคุณหทัยรัตน์ชาติมนตรีและนายไทยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านเนี่ยอยู่บนเวทีนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติเพิ่มเติมบนเวทีรายนามดังนี้เลยค่ะที่ปรึกษาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุจำกัดคุณปาริชาติยามินิตค่ะ เรียนเชิญต่อเนื่องนะคะคุณมานพันธ์อังคสกุลเกียรติรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้าค่ะ คุณคมสารเพิ่มบูรณ์รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษค่ะ คุณสุจินต์สพัฒน์สิริบูรณ์หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรมผู้แทนปลัดจังหวัดศรีสะเกษขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพได้เลยนะคะ ห้าถึงแปด ตุลาคมนี้ค่ะแวะมาช็อปสินค้านะคะเรามีกิจกรรมโปรโมชั่นคูปองส่วนลดนะคะกับแบรนด์ชั้นนำมากมายค่ะ ขอให้ทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะคะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษคุณรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญคุณสามภพกาศสกุลค่ะนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการผู้แทนพาณิชย์จังหวัด คุณวุฒิลาแพงศรีคุณวีรนานเดชสิริพยัคฆ์ค่ะกรรมการบริษัทบ้านดีสถาปนิกออกแบบและก่อสร้างจำกัดค่ะคุณจอมธนาไตรรัตน์วงศ์ผู้บริหารร้านคัพเปอร์คาวค่ะเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ เรียนเชิญพี่สื่อมวลชนสามารถเก็บภาพได้เลยนะคะ ซึ่งในช่วงท้ายค่ะเราจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมนะคะร้านไทยวัสดุสาขาศรีสะเกษกันไปพร้อมๆกันค่ะ ทิ้งช่วงสักครู่หนึ่งนะคะเรียบร้อยนะคะขอบพระคุณทุกท่าน